2ครับมวยมันวันศุกร์ครับ มาดูครับว่าความใหญ่ความยาวของทางด้านปราสาทชัยครับจะเป็นอุปสรรคให้กับปลายฟ้าหรือไม่ครับประกบในครับ ยังทำอะไรกันไม่ถนัดครับกรรมการเบรกเกมแล้วก็แยกออกมาก่อนครับพี่เอก
ถีบไว้ครับแข้งขวายาวๆครับขวาของปราสาทชัยขวาอีกทีหนึ่งหมัดขวาครับ มีเตะมีต่อยครับวงในนี่ครับ ล็อกได้ทั้งเสียบทั้งตีครับปราสาทชัย ปลายฟ้าเล็กกว่าขยับเข้าหาครับโดนเขี่ยล่างเอาไว้ ขยับขยับเดินเข้าไปครับ แข้งซ้ายอ้าวโต้คืนด้วยขวาครับ โดนมาหนึ่งขึ้นไปสองเลยนะครับเตะขวาต่อยขวาครับแล้วดูครับพยายามป้ายหน้าขวางหน้าเอาไว้ครับ อ้าว ล็อกได้ตีไม่ตีครับแหมช้าไปหน่อยแต่งตัวนานกรรมการแยก
แต่งตัวนานตีกันช้าครับกรรมการก็ต้องเบรกเกมครับให้มาสู้กันครับดูครับวงนอกครับจะเป็นแบบไหนจบอย่างไรครับขยับเดินบ้างครับทางด้านปลายฟ้าครับเตี้ยสั้นกว่าก็จริงครับ แต่ว่ามั่นใจในสภาพร่างกายของตัวเองครับแข้งขวามายาวๆครับ
พักไปก่อนพักไปก่อน โอ้โหเสียบยัดขวาเข้าไปครับ ยาวด้วยครับนี่ครับแหมมีเอาคางถูกันอีกต่างหาก หาช่องหาจังหวะครับปลายฟ้า ตีไม่ตีครับจังหวะนี้ แยกมาก่อนครับแยกมาก่อน ขยับขยับเข้าไปครับแข้งซ้ายสาดไปยาวๆครับแข้งซ้ายของ ปลายฟ้า ซ้ายกับขวานะครับ อย่าหลุดก็แล้วกัน
อย่าหลุดอย่าหลวมครับถ้าว่าหลุดหลวมนี่มีโอกาส หลับหล่นลงเปได้ทั้งสองมุมเลยครับดูครับปลายฝาวางแข้งซ้ายเกี่ยวแล้วก็ยกเททิ้งเลยครับทางด้าน ปราสาทชัยครับนี่ครับหมัดขวา จับในได้ครับประกบในพยายามจะขึ้นคอเด้งเข่าขวาครับโอ้ยจังหวะนี้ครับจับในนี่เด้งเข่าขวาสวยๆอัดเข้าไปครับ
ออกพร้อมๆกันครับแล้วก็ซ้ายอีกที เสียบขวามาเสียบขวามาครับ ปราสาทชัยเสียบขวาเข้าไปเสียบเข้าไป เสียบคืนครับด้วยซ้ายแล้วก็เนี่ยคาไว้เลยครับ ปลายฟ้า
นี่ครับอย่างที่ผมเรียนไว้ครับเตี้ยสั้นกว่าก็จริงครับแต่ว่ามั่นใจในสภาพร่างกายของตัวเองแล้วทางด้านปลายฟ้าเดินเบียดเดินชนตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับ พยายามจะอาศัยครับแข้งซ้ายสาดยาวๆครับแล้วก็เดินเบียดเดินชนกันแบบเนียบซ้ายแต่ว่าจังหวะนี้ติดบังครับวงในครับยัดเข่าขวามาแล้วก็หมดยกที่2ก่อน
ยกที่3เริ่มต้นขึ้น ขยับเข้าหาครับเจอแข้งขวาก่อนเลยแทงเข่าขวาคืนไปปราสาทชัยตีขวาเสียบเข่าขวายัดเข้าไปครับวงในดูครับแหม่เข่าออกได้ต่อเนื่องดีเหลือเกิน
นี่ครับพยายามอุ้ยแต่ว่านี่ครับพยายามจะเดินเบียดเดินจับเดินชนเข้าไปครับทางด้านปราสาทชัยครับแต่ว่าต้องระวังหมัดซ้ายศอกโอ้จังหวะนี้ครับโอ้จังหวะนี้ครับระวังศอกซ้ายของปลายฟ้าครับแต่ว่าพลาดท่าโดนเสียเองครับโอ้โหจังหวะนี้ครับกรรมการต้องนับแล้วครับ ยังงงอยู่ครับตายังลอยอยู่ครับพี่เอก
โอ้เอาศอกขึ้นเหมือนกันครับแม่ คิดว่าตาลอยคอยใครเมื่อสักครู่ครับ พอตั้งลำได้ศอกกลับเลยครับวงในล็อกคอแน่นเลยเล็กกว่าครับเล็กกว่าล็อกแน่นแต่ว่าเนี่ยครับ โดนปราสาทชัยชิงเสียบชิงตีมาก่อนครับ
โอ้โหกำลังจะชื่นชมครับศอกซ้ายของทางด้านปลายฟ้าครับแต่ว่าพลาดท่าโดนเสียเองครับฝืนตัวแล้วครับพยายามจะข่มสติเรียกสติกลับคืนมาก่อนครับแต่ว่าปราสาทชัยนี่ไม่สนครับ พยายามจะปิดเกมนะครับเดินเบียดเดินชนเสียบเข้าไปครับดูขวางดึงยัดเข่าซ้ายครับกระตุกมาตีได้ไหมครับจังหวะนี้ครับอยู่ใกล้เชือกยังตีกันไม่ถนัดไม่ชัดเจนครับ
ได้เห็นช็อตเด็ดๆแล้วครับยกที่3ครับ แม่สถานการณ์เปลี่ยนเสิร์ฟเลยทีนี้ต้องเอานับคืนแล้วแหละครับ ปลายฟ้าต้องเอานับคืนสับเข้าไป โดนแทงโดนเสียบคืนมา แล้วนี่ครับแม่ข้างบนสับมาสลับด้วยครับศอกของปราสาทชัย
นี่ครับ พยายามจะต่อยหมัดฟันศอกอัดเข้าไปครับทางด้านปลายฟ้าครับโดนไปหนึ่งนับครับสถานการณ์มันต้องบีบให้เดินอู้จังหวะนี้ต่อยหมัด1-2ครับอย่าเพลินอย่าหลวมครับทางด้านปราสาทชัยครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไว้ครับปลายฟ้านี่มีหมัดซ้ายศอกซ้ายคอยปิดบัญชีครับแต่ว่าช่วงต้นยกนี้ไปพลาดโดนเสือก่อนครับจังหวะนี้อะไรเกิดขึ้นครับ เริ่มหงุดหงิดแล้วครับทางด้านปลายฟ้าครับศอกซ้ายงัดเข้าไปยัดเข่าซ้ายเติมเข้าไปอีกทีครับ บิดดึงเกี่ยวจังหวะนี้ครับกรรมการเบรกเกมไว้ก่อนครับลากมากลางเวทีแล้วก็ยังคงเดินต่อเนื่องครับปลายฟ้าขยับหมัดซ้ายไม่ถึงครับโดนถีบขวาเบรกไว้ก่อน
อ้าวเดินต่อลุยต่อครับ เดินต่อลุยต่อครับ พยายามตีตื้นขึ้นมาให้ได้แข้งขวาของปลายฟ้า ปราสาทชัยถอยรอตั้งรับครับแข้งขวา เจอแข้งซ้ายโต้คืน ขยับขยับเข้าไปแข้งซ้ายครับ วงในเสียบซ้ายเสียบขวาแล้วก็สับเข้าไป โมอีกศอกหนึ่งมา
โอ้จังหวะนี้ครับโอ้โหเกมจบเลยนะครับกรรมการโบกมือยุติการชกเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ครับ เป็นทางด้าน ปราสาทชัยศิษย์จอมยุทธครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกปลายฟ้าไดโนไฟยิมไปในยกที่3ครับ
แล้วก็เนี่ยครับ พิชิตด้วยการน็อกในยกที่3ครับดูช้าๆครับ นี่ครับศอกเข้าไป เรียบร้อยแล้วครับ โดนไป1นับกับ1น็อกครับ รูปร่างดีศอกดีครับ วงในก็เห็นกระซวกเข่าไปหลายจังหวะแล้วนะครับ จบยก3ครับชัยชนะเป็นของปราสาทชัยศิษย์จอมยุทธ ผม